ตอนนี้ครับใส่เข่าไปแล้วฮะเตะเตะไปแล้วฮะตอนแรกเตะไปแล้ว
โอ้ย
ไปที่ขาฮะขาซ้ายฮะฟาดไปแล้ว
มีเกย์ด้วยว่ะ ในเนี่ย เขาบอกว่ามึงเล่นเกย์แล้ว
นี่ฮะมีลังเลฮะมีลังเลนะ ลูกเมื่อกี้นี่ทีครับทีอีกรอบนึงฮะ ทีไปแล้วฮะ ไปพี่ครับโอ้โหสุดยอดฮะสุดยอดไป ไปตุ๊บตับหลายหมัดเหมือนกันนะฮะสองสามสี่ห้าหมัดฮะ แทงเข่าฮะ เข่าซ้ายเข่าขวาฮะเจาะยางครับผมเจาะยาง ลูกเมื่อกี้นี่เตะแรงมาก แข้งซ้ายฮะแรงเหมือนกันนะ เหนื่อยฮะเดี๋ยวพักก่อน จากรวยมุ